นมอ่ะ มีไหมป๊อปคอร์นอ่ะ
มีมีแต่ เกียบกุ้งป๊อปคอร์นมีบ่บ่มีทางงอนก่อนทำไงทิ้งเงิน ทางนึง มา ยกเมียเนี่ย ขนม กลับไปซื้อขนมอีกนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ อันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล
ครับ
ไปทำอะไร ไปทำอะไรอยู่ร้านค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
ฮะ
ครับเหรอ
โอ้โห มาขอขนมเหรอฮะ มีไหมล่ะขนมอ่ะ มีไหมป๊อปคอร์นอ่ะ
มีมีแต่ เกียบกุ้งป๊อปคอร์นมีบ่บ่มี
ป๊อปคอร์นไม่มี
เบิดแล้วป๊อปคอร์นเบิดอีกแล้วโอ้
โอ ขายดี
ย
ป๊อปคอร์นขายดี
ขายดีครับ
มีแต่ขนมอะไรนะ ขนมผิงเหรอ
มีแต่เกียบกุ้งมีแต่เกียบกุ้ง
เกียบกุ้งกินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้ปาก
โอ้ยเสียใจ
ป๊อปคอร์นเบิดมา
กินน้ำก็ได้ <laughs> กินอะไร โอ้ ไม่มีป๊อปคอร์นเลย
2 ล้านแล้ว
<laughs>
2 ล้านไม่มีป๊อปคอร์น
ไม่มีป๊อปคอร์นเลย
ป๊อปคอร์นไม่มี ป๊อปคอร์นไม่มีแล้ว
ไหนเสียใจสิเสียใจสิ
ทำหน้าใจดิเอาทำหน้าใจเอาทำลูกดิเอาดิดิทำลูกฮึบดิดิฮึบดิ
เสียใจสิ งอนงอนงอน
งอนงอนก่อนทำท่างอนก่อนไม่มีขนมงอนงอนทำไงงอน เฮ้ยงอนแล้วนั่งนั่งนี่เฮ้ยงอนเฮ้ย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 ไปงอนไปไงไปงอนไปไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงอนเอานั่งนี่เฮ้ยงอนงอนทำท่างอนก่อนทำไงเฮ้ยงอน
โอ้ย โอ้ย <laughs>
นั่งนี่ เฮ้ยเฮ้ยงอนงอนไง
อันนี้คือท่างอนใช่ไหม โอ้ มีเด็กงอนนะคะ มีเด็ก
ขนมหมดงอนทำไงทำท่างอน
ขนมไม่มี ป๊อปคอร์นไม่มี
งอน งอนงอนทำไงทำท่างอนเฮ้ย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 
<laughs>
ป๊อปคอร์นบ่มีอดเลย2 ล้านเหรอ2 ล้านแล้วไม่มีเลย ไป ไม่มีป๊อปคอร์นเลย จะมี หรือว่าเราจะนั่งโบกรถเพื่อไปซื้อของในตลาดดีกว่า บ่มีบ่มี เบิดแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ได้ลูกพับก็ยังดีครับพ่อ
ขอบคุณลูกพับจากคุณแม่ส้มนะ
ลูกพับจากคุณแม่ส้มนะคะ โอ้ เยอะเลยนะคะ คุณแม่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ยบ่มีหรอกไม่ได้หรอกนี่แบกคอเนี่ย แบกคอกลับบ้านเนี่ย คอเนี่ย แบกคอกลับบ้านเนี่ย มา ยกเมียเนี่ย ขนม กลับไปซื้อขนมอีกนี่
<laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ขนมเลยพ่อจะกลับไปซื้อขนมแล้ว
มาเร็วๆ
ขนมมันหมดลูก ขนมมันหมด
มา ขนมเบิด
อุ้ยเสียใจ อุ้ยเสียใจจังเลย โอ้ยเสียใจ
ขนมเบิด มาควนเบิด ป๊อปคอร์นหมดนะครับผมป๊อปคอร์น หมดเลย
ขนมหมดครับขนมหมด ไอ้ตู้อย่านักเลง อย่านักเลงตู้อย่านักเลง เอ้ย
ผู้บอกมากับน้องชายตัวใหญ่ผมไม่กลัว
นั่น เอาแล้ว
ไป
<laughs> เอาแล้วตู้มาตู้ วัยรุ่นวัยรุ่นค่ะวัยรุ่นเยอะนะคะ อันนี้ก็เดินชิวๆนะคะน้องมิ่งของเรา เดินชิวๆครับ
ตู้บอกมากับน้องชายตัวใหญ่ตู้ไม่กลัว ตู้ไม่กลัวใครทั้งนั้น
ไปร้านค้าจะซื้อขนมนะคะขนมหมดครับป๊อปคอร์นไม่มี ดูมือดูมือ <laughs> ขอกินอย่างเดียวเลยดู
ยางก่อนดู
คุณแม่
เดี๋ยว เดินก่อน
เออเออดูดู
ก่อน เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
ไปกินที่บ้าน
<laughs> ใส่หัวด้วยนะเมื่อกี้เอ้ย
บักตู้ลบรถเนี่ยตู้
ตู้ โอ้ยหนอว่าลบรถเลยพี่ตู้ก็ได้ เข้ามาใน ซอยอย่างสิไปไสมิง ดูไปแล้วจะไปไหนรู้จักเขาไหมนั่นเอาไปแล้วไปแล้ว <laughs> อยากถูดิเห็นต้นไม้ใหญ่อยากถูโอ้ยเนาะดูค่ะแม่แม่ดู ไปมั่วเลยมิงวะที่นี่
เอา ขั้นไหมพ่อ
พ่อบอกอุตส่าห์เลี้ยวเข้ามาอยู่ในซอยบ้านแล้วนะคะก็แบบ ให้เดินชิวๆนะคะ
ต้นใหญ่มาก
แวะถูต้นไม้ก่อนครับโอ้โหต้นใหญ่มากมิ่งบอก โอ้โหเนาะ
มาเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถู
ขั้นค่ะขั้นเนี่ย เอาถู
มาเร็วมาเร็ว
มา
ไปถูอยู่บ้านเราต่อ
มา
ผ้าหลุดแล้วผ้ารอหลุดแล้ว
ต้นไม้ต้นถึง
ไป จะแวะไหนอีก จะแวะไหนอีกนะคะ
ใส่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไม่พลาดนะคะไม่พลาดนะคะ พี่อุ้มพี่อุ้มครับ ไปแล้วเอาทำอะไรทำอะไรกันเอา
หันตูดให้แล้ว
ทำอะไรกันเอา
หันตูดให้แล้ว เอา เออเออ เอาพี่
มิ่งจะทับพี่อุ้มไม่ได้นะลูกพี่อุ้มหายใจไม่ออก พี่อุ้มเบนตั้งแต่เลยนะมิ่ง อ่ะถูถู <laughs> ถูกันเหรอบัดนี้ ดู เสียงใครเสียงใคร
โอ้ ถูหน่อยเดียวตัวแตก
เสียงใคร โอ้ย
เออ
มิ่ง โอ้ยถูอะตูดถูกันแล้วค่ะตอนนี้
สูงซ้ำกันแล้ว
โอ้ยขอให้แต่ได้ถูนะมิ่งบอก มันนะพี่อุ้มทำอะไรพี่อุ้มพี่อุ้มเช็คเหรอ
ติดไม้วิ่งมา เอาพี่
โอ้พี่อุ้มแบบ
อ้ำ
สาวเมา
โอ้ มา มาเลยจีบลูกสาวเพิ่นจังได๋พอกับแม่เพิ่นมาอยู่
ไปไป เร็วเร็วเร็วเอา
เน่ปะนี่
โอ้จะขี่คอพี่อุ้มแล้วนั่นเห็นว่าหมาเห่าแล้ว
มาถอยมาถอยมา
เห็นไหม ผู้ดูแลพี่อุ้มอ่ะ โอ้ย พี่อุ้มไล่หมาเหรอ
บ่ต้องเฮาเพิ่น
ไปไปเดี๋ยวมาเล่นใหม่ด้วยนะคะ
บ่ต้องเฮาเพิ่นพี่อุ้มมา
มันหนาดูดูดูเอ้ยเอ้ยไล่พี่ตู้
สาวอยากมานำบ่น่ะ สาวอยากมานำบ่
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการเข้ามารับชมนะคะ ก็ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ